แอฟ ทักษอรไว้ผมทรงนี้หน้าดูเด็กลงสวยขึ้นมากๆ เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยและเก่งแถมวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ โดยเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา แม่แอฟได้ไปงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Six Characters มายาพิศวง ที่ตัวเองนั้นได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย และในอินสตาแกรมของแม่แอฟได้โพสต์ภาพของตัวเอง สวมใส่ชุดเดรสสีดำเปิดไหล่บอกเลยว่าลุคสวยแซ่บเหมาะกับคุณแม่แอฟสุดๆ ทำเอาคู่จิ้นคู่บุญอย่างอ้ำอธิชาติ ยังเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าหยาดเยิ้ม นุ่นวรนุชได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแม่สวย เจี๊ยบพิจิตราเข้ามาคอมเมนต์ว่าแม่สวยมากค่ะ และใบเตยอาสยามคอมเมนต์ว่าสวยมากๆเลยค่ะ